สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง เอมมี่ ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปนะคะ EP 2 เนาะนะคะสำหรับแอปหาเงินตัวนี้นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ คลิปแรกนะคะ เอ็มจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ พร้อมวิธีการสมัครเนาะนะคะ อันนี้จะมาอัปเดต EP 2 นะคะสำหรับที่ผ่านมาที่เคยรีวิวไปเนาะนะคะ ว่าแอปตัวนี้นะคะยังหาเงินได้อยู่นะคะ ทุกคนคือแบบดีมากเนาะสายฟรีเนาะนะคะ ตอนนี้นะคะเอ็มก็ทำได้นะคะ144 บาทนะคะ โดยไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะ ทุกคนคือทำฟรีเลยนะคะ ทุกคนก่อนที่จะไปชมแอปหาเงินฟรีนะคะของเอ็มนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะทุกคนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็มเลยนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ แอปหาเงินตัวนี้คร่าวๆเนาะนะคะ ว่าเอ็มได้เล่นถึงไหนแล้วนะคะ จากคลิปที่ผ่านมาเนาะนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ เอ็มก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นให้ดูด้วยนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจเนาะนะคะ ก็มีคนคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะคะว่า มีคะมี บัญชีไทยพาณิชย์ไหมนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ คนจะแนะนำคนจะเล่นเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ส่วนใหญ่เนาะนะคะ แน่นอนค่ะเอ็มไม่ให้พลาดอยู่แล้วนะคะสำหรับ แอปหาเงินฟรีตัวนี้เนาะนะคะเพราะเอ็มก็เป็นคนใช้ไทยพาณิชย์เหมือนกันนะคะ ทุกคนนะคะเอ็มไม่ให้ทุกคนพลาดเรื่องธนาคารตัวนี้แน่นอนนะคะ ก่อนที่จะไปดูธนาคารเนาะนะคะ ก็ เอ็มจะมาบอกข้อมูลตัวนี้คร่าวๆเนาะนะคะว่า คืองานตัวนี้นะคะเล่นได้3งานนะคะต่อวันนะคะ จะตกงานละ8บาทนะคะ ทุกคนก็คือวันละ24บาทเนาะนะคะ ทุกคนก็คุ้มมากนะคะ แค่นั่งเกลี่ยเล่นโทรศัพท์นะคะ เข้าไปดู YouTube นะคะ แล้วก็แคปหน้าจอนะคะ ตรง YouTube แล้วก็เอารูปที่เราแคปนะคะ มาส่งงานนะคะ ที่ลิงก์ ตัวนี้เนาะนะคะ เราก็จะได้เงินนะคะครั้งละ8บาท บอกแบบนี้ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวเอ็มจะไปสอนวิธีทำกันเนาะนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เข้ามาที่คำว่ารายงานนะคะ ทุกคน พอทุกคนคลิกเข้ามาที่คำว่ารายงานแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วนะคะให้ทุกคนคลิกเข้ามาที่คำว่ารับเนาะนะคะ รับแล้วเขาก็จะขึ้นหน้าตานะคะ ให้เราเข้าไปในลิงก์ YouTube เนาะอันนี้ยังจะไม่บอกนะคะถ้าทุกคนอยากรู้วิธีการเล่นนะคะ ให้ไปดูใต้คลิปเอ็มเลยนะคะ ใต้ลิงก์ล่างคลิปเอ็มเลยนะคะ เอ็มจะทิ้งคลิปสมัครนะคะ พร้อมกับวิธีการเล่นนะคะ ใต้ล่างคลิปเลยเนาะนะคะ วันนี้เอ็มแค่จะมาอัปเดต VIP 2 คร่าวๆให้ทุกคนได้รู้ว่าแอปฟรีตัวนี้นะคะ ยังเล่นได้อยู่นะคะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเนาะนะคะแล้วก็ได้เงินนะคะ ก็คืองานละ8บาทนะทุกคน3งานก็ตกวันละ24บาทนะคะ ทุกคนก็เป็น งานที่มันสบายเนาะนะคะไม่ได้ทำอะไรนะคะ แค่เราไปแคปรูปใน YouTube แล้วก็มาส่งให้เขาเนาะแล้วก็ได้เงินแล้วนะคะ ทุกคน คือมันดีมากนะคะ ส่วนสายอัปเกรด VIP นะคะ ไม่มีใครถามเลยเนาะ เอ็มก็บอกไปอยู่ว่าถ้าใครสงสัยให้ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ ไม่มีใครถามก็เอ็มก็จะขอข้ามตัวอัปเดต VIP ไปเนาะนะคะ เอ็มก็เลยจะมาบอกแค่สายฟรีเท่านั้นนะคะ ว่าทำยังไงเนาะนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะถามคร่าวๆเกี่ยวกับการเติม VIP นะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเอ็มเลยนะคะ แต่ถามว่าเอ็มแนะนำให้เติม VIP ไหม ไม่แนะนำนะคะ ทุกการลงทุนเนาะมันมีความเสี่ยงเนาะนะคะ ทุกคนก็ต้องยอมรับจุดๆนี้ให้ได้นะคะ เอ็มจะมารีวิวแอปหาเงินฟรีซะส่วนใหญ่เนาะนะคะ ทุกคนนะคะ ส่วนนะคะคำว่าบันทึกนี้นะคะ คำว่าบันทึกนี้ก็คือเป็นการที่เราส่งงานเนาะนะคะ ถ้าเราส่งงานเสร็จนะคะ เขาก็จะมาที่คำว่าตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบก็คือรอการตรวจสอบให้ส่งงานสำเร็จเนาะนะคะ อันนี้นะคะเสร็จสมบูรณ์ก็คืองานที่เอ็มทำแล้วนะคะนี่นะคะ เอ็มก็ทำเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ทั้งยอดเงินทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณ144 บาทนะคะ ทุกคนที่เอ็มทำได้เนาะนะคะ ย้ำนะคะทำฟรีนะคะ ไม่ได้เติม VIP อะไรเลยนะคะ ทุกคน ส่วนคำว่าล้มเหลวนะคะ ก็คือถ้าเราทำงานไม่สำเร็จเขาก็จะขึ้นมาล้มเหลวเนาะ แต่อันนี้น่าจะไม่มีนะคะ ส่วนน้อยนะคะ ที่จะขึ้นว่าล้มเหลวเนาะนะคะ ทุกคน ส่วนนะคะ ใครที่ถามเอ็มเข้ามานะคะว่าบัญชีไทยพาณิชย์อยู่ไหนนะคะ ก็เอ็มจะมาทำให้ดูเนาะ ให้ทุกคนนะคะ เข้ามาที่คำว่าฉันนะคะ ของฉันเนาะนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นมาเป็นรูปการ์ตูนตัวนี้เลยนะคะ ช้างก้านกล้วยเนาะนะคะ ให้ทุกคนนะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่ากระเป๋าสตางค์ อ๋อ ลืมบอกไปนะคะ ทุกคนเชิญเพื่อนนะคะ ถ้าทุกคนเชิญเพื่อนนะคะ ทุกคนก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะคะ ทุกคน คือได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งเราด้วยเนาะนะคะสำหรับสายเชิญเพื่อนเนาะนะคะ ก็แนะนำเหมือนกันนะคะ ส่วนการถอนเงินนะคะ ให้ทุกคนนะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่ากระเป๋าสตางค์เลยนะคะทุกคนนี่นะคะ เขาก็จะขึ้นจำนวนที่เราเล่นได้นะคะ แต่ละวันเนาะนะคะ เอ็มเล่นได้144 บาทแล้วนะทุกคน คือดีมากนะคะ ทุกคน แล้วให้นะทุกคนนะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่าถอนเนาะ การถอน นี่นะคะ เขาก็จะมีธนาคารให้เราเลือกเนาะนะคะสำหรับใครนะคะที่ถามเอ็มเข้ามาว่าธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ไหนคะนะคะแล้วเอ็มจะมาเข้าไปให้ดูเนาะนะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่าเลือกธนาคารนะคะ ทุกคนนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ก็จะอยู่ตัวล่างสุดเลยนะคะ ทุกคนเป็นธนาคารไทยพาณิชย์เนาะนะคะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ธนาคารไทยพาณิชย์อย่างเดียวเนาะมีธนาคารกสิกรไทยนะคะ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทยนะคะ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ซิตี้แบงก์ประเทศไทยเนาะธนาคาร CIMB ไทยนะคะ ธนาคารทหารไทยนะคะ ธนาคาร ไทยเครดิตเพื่อรายย่อยนะคะ ธนาคาร คนธนาชาติเนาะนะคะ มีทุกธนาคารนะคะ ให้ทุกคนไปเลือกเอาเนาะนะคะ ว่าทุกคนใช้ธนาคารอะไรเนาะนะคะ ก็นะคะก็จะมารีวิวคร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับแอปหาเงินตัวนี้เนาะยังเล่นได้อยู่นะคะทุกคนยังไม่บินยังไม่ปลิวเนาะนะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะคะ แบบเอ็มก็เพิ่งหายดีนะคะ จากการเจ็บคอเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเนาะยิ่งอากาศหนาวเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็ให้ใส่เสื้อกันหนาวนะคะหนาๆเข้าไว้เนาะนะคะใส่แมสป้องกันโรคระบาดการติดต่อเนาะนะคะ ทุกวันนี้ก็สภาพ บรรยากาศมันก็ไม่ค่อยดีเนาะยิ่งแบบโรคระบาดโควิดมานะคะ ก็อันตรายเนาะนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะคะ แอปหาเงินตัวใหม่ล่าสุดของเอ็มเนาะก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็มเนาะเอ็มจะมาลงให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับสายฟรีเนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ อาจจะมีความรู้บ้างไม่มีบ้างแค่ก็ให้ทุกคนนะคะ ใช้พิจารณาในการรับชมเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเอ็มจะมา ลงคลิปให้ทุกคนดูบ่อยๆเนาะนะคะ เพราะเอ็มก็หายดีแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมารีวิวแอปหาเงินฟรีใหม่เรื่อยๆนะคะ ให้ทุกคนนะคะ อย่าพลาดการติดตามของเอ็มนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหาเงินเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ทุกคนจนจบเนาะนะคะบาย